ไปตลาดนัดกันค่ะทุกคนแถวบ้านมีตลาดนัดมาลงนะคะเขาจะมาเฉพาะวันพุธเนาะ Pam ก็เดินไปกับแม่นะคะทุกคนเนี่ยค่ะก็แวะชมดอกไม้หน้าบ้าน เอ่อเพื่อนบ้านข้างทางนะคะ เนี่ยค่ะก็เดินไปกับแม่เนาะตลาดนัดนี่จะมีเฉพาะวันพุธนะคะไม่ได้มีทุกวันจะมีตรงปั๊มนะทุกคนปั๊มปตทเนี่ยค่ะ นี่ก็เซลฟี่กับแม่สักหน่อย ไปนี่ก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะคะไปดูอะค่ะเอออาทิตย์หนึ่งมีแค่วันเดียวนะคะเนี่ยค่ะก็ออกมาถนนอันนี้คือถนนคลองสี่นะคะทุกคนหน้าหมู่บ้านก็จะเป็น เนี่ยค่ะเป็นยังเป็นทุ่งนาหรือเป็นหมู่บ้านอยู่ก็ถึงปั๊มปตทแล้วนะคะ Pam ไลฟ์สด Pam ก็มาไลฟ์ทุกวันไลฟ์ตลอดอยู่นะคะทุกคนถ้าใครดูไลฟ์สดนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีตรงพื้นที่โล่งตรงเนี้ยค่ะมี เต็นท์เนาะมาตั้ง ขายเยอะแยะเลยค่ะทุกคน Pam ไม่รู้จะพากอะไรค่ะพากไม่ทันแน่ค่ะ ถ่าย Pam ก็ไม่กล้าถ่ายแบบถ่ายมากนะคะทุกคน Pam ทั้งถ่ายทั้งกลัวเขาด่านะคะคือจะไปถ่ายแบบเจาะจงแบบนานๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะเวลาเดินก็ต้องรีบถ่ายรีบถ่าย Pam ก็ไม่รู้จะพากยังไงนะคะพากแบบอาหารไม่ทันแน่นะคะทุกคนเนี่ยค่ะก็ดูก็ดูเอาเลยนะคะก็วันพุธนี้ก็มีเยอะค่ะพุธที่แล้วนี่ เพิ่งมาตั้งพุธที่แล้วนะคะทุกคนตลาดนัดเพิ่งจะมีพุธที่แล้วเขาก็ประกาศมาหลายวันแล้วแหละประกาศให้ประชา ชาวบ้านเนี่ยแหละเออให้ไปเนาะทุกวันพุธอย่างเงี้ยเขาก็ประกาศก่อนหน้านี้ พุธที่แล้ว Pam ก็มาของไม่เยอะแต่ว่าพุธนี้คือของมาลงเยอะเลยค่ะแม่ค้าเยอะเลยค่ะ Pam ก็ไม่รู้จะพากอะไรเนาะทุกคนเล่าเรื่องอะไรดีล่ะ Pam ถ่ายแบบอันนี้ห้าหกนาทีคือนานมากอะ Pam ว่า Pam ตัดคลิปไม่ค่อยเป็นนะคะตัดคลิปพากเสียงไม่ค่อยเก่งอะค่ะ นี่ก็มีอะไรเนี่ยข้าวโพดคั่วเนาะมีหลายอย่างเลยค่ะทุกคน พากไม่หมดแน่ค่ะพากบอกเป็นอันๆนี่ไม่หมดแน่นอนค่ะนี่ก็เป็นลูกชิ้นปลาเนาะยำฟรีค่ะไม้ละยี่สิบ ก็มีส้มตำเนี่ยค่ะร้านอาทิตย์นี้เขาก็มาเปิดร้านกันเยอะเลยนะคะ พื้นนี่เขาก็ไม่ยังไม่ลาดปูนนะทุกคนเหมือนเขาเอาหินมาลงอะค่ะมันยังมีน้ำนี่ต้นไม้นะคะมีต้นไม้มาขายน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเห็นต้นไม้ไม่ได้อยากจะซื้อแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าที่บ้านไม่มีที่ให้ลงให้ปลูกแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ มากับแม่นะคะเนี่ยค่ะพื้นเขาก็ยังเป็นในนี่เขามีคูปองด้วยนะคะทุกคนใครมาเดินตลาดเขาให้คูปองซื้อคูปองสี่สิบบาทนะคะซื้อเงินแทนเงินสดนะคะ Pam กับแม่ก็ได้มาคนละใบนะคะ เนี่ยค่ะคูปองสี่สิบบาท องุ่นค่ะองุ่นน่ากินมาก คูปองของแม่แม่ก็น่าจะซื้อหมวกนะคะแม่ซื้อหมวกอุ้ยอันนี้น้ำผึ้งน้ำผึ้งน่ากินมากค่ะทุกคนแต่ว่าก็น่าจะราคาสูงอยู่นะคะ แม่ซื้อหมวกนะคะแล้วแม่แล้ว Pam อ่ะ Pam อ่ะซื้อ ซื้อพวกปาท่องโก๋พวกของหวานเนาะทุกคนแพมนี่แบบไม่สนใจอะไรเลยค่ะ หาของหวานอย่างเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แพมก็เดินตลาดก็เยอะอยู่ค่ะทุกคนมาขายของเยอะอยู่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนขายดีๆเนาะโชคดีที่วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ ก็ขออยากให้แม่ค้าพ่อค้าแบบขายขายแบบขายดีๆกันทุกคนเลยค่ะทุกคนร้านต้นไม้เห็นร้านต้นไม้ไม่ได้ แล้วก็เป็นกระถางสีขาวนี่แพมชอบมากค่ะ ทุกคนปลูกกระถางสีขาวแล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ ดอกไม้ต้นไม้สวยเลยค่ะ ราคาก็น่ารักน่ารักค่ะ แต่แต่เราก็ไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็ไม่รู้จะปลูกยังไงอ่ะทุกคน ไม่มีที่ให้ปลูกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ถ่ายก็สวยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ขนมของกินเยอะแยะมีหลากหลายน้ำเนิ้มปั่นอะไร อู้เยอะแยะเลย อันนี้อันนี้ไอ้ร้านสเต็กมั้งคะทุกคนน่าจะเป็นสเต็กปลาเนาะหรืออะไรเนี่ย มีเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ ก็น่ากินอยู่ค่ะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้เป็นพิซซ่าเขาทำเองมั้งคะ แป้งพิซซ่าแบบทำเอง อันนี้อะไรอ่ะ เป็ดพะโล้หรือไก่พะโล้เหรอคะเนี่ย ตาแพมมองไม่เห็นเลยทุกคน มีหลายอย่างอะค่ะ พุธที่แล้วที่แพมมาเขาก็แจกไข่นะคะ แจกไข่สี่ฟองเนาะอุ้ยอันนี้กล้วยหอมสวยมากเลยเหมือนเขาปลูกเองแน่เลยทุกคนอันนี้เขาเอามาขายอะมีบัวหิมะมีสับปะรดนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนี่เขาเปิดตลาดใหม่เขาก็แจกไข่คนละสี่ฟองใครมา พออาทิตย์นี้ก็แจกคูปองเงินแทนเงินสดสี่สิบบาทเนาะ ก็ภาวนาขอให้ตลาดนี้ขายดีๆอะค่ะ ทุกคนขอให้ขายดีๆ ขอให้แบบ มีตลอดเนาะอย่าหยุดอย่าหยุดนะทุกคนอย่าให้เขาแบบหยุด อย่าให้มันหยุดนะคะก็ขอให้แม่พ่อค้าแม่ค้าขายดีๆ ขอให้คนมาเดินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะทุกคนแถวนี้ ก็ดีใจนะคะที่บ้านแถวบ้านมีตลาดนัด ถึงจะมีแค่อาทิตย์ละครั้งก็เถอะก็ยังดีใจค่ะทุกคนไส้หมูทอดก็มีเนาะ น่ากินค่ะทุกคนอ่ะอู้อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอะเคบับหรืออะไรหรือเปล่าทุกคน อันนี้น่ากินเดี๋ยวเอาไว้พุธหน้า อันนี้เป็นพายสับปะรดสะพายพวกพายไส้ต่างๆ ชิ้นละสิบบาทมั้งคะ ของกินมีหลากหลายมากค่ะ หลากหลายกว่าพุธที่แล้วจริงๆค่ะ แพมทั้งถ่ายทั้งกลัวนะคะ ทุกคนเหมือนคนที่คุมตลาดเขามาถามแพมด้วยค่ะ เขาบอกว่าถ่ายถ่ายไปลงอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แพมก็บอกว่าถ่ายไปลง ติ๊กต็อก เนาะ ผลหมากรากไม้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตลาดนัดก็มีประมาณนี้ค่ะ ทุกคนคือสถานที่เขากว้างมากปั๊มน้ำมันที่เนี่ย เนี่ยค่ะ แพมก็เอาคูปองเอ้ยอันนี้อันนี้แพมใช้เงินสดเนาะมามาซื้ออะไรลอดช่องสิงคโปร์มั้งคะถุงละยี่สิบ แล้วก็มาซื้ออะไรข้าวโพดคั่วค่ะ ถุงหนึ่งเนี่ยค่ะ ร้าน ร้านเอ่ออะไรเนี่ยของแพมช้าค่ะทุกคนแพมอาจจะพากแบบอืออะอืออะหน่อยนะเนี่ยค่ะแพมก็ใช้คูปองมาซื้อเนี่ยค่ะปาท่องโก๋ท้ายด้วยเข้าเซเว่นซื้อน้ำมะพร้าวค่ะ